พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ครับ สวัสดีครับ กับผมจ่าสิบเอกชาติแถมหลัดจิตอาสาพระราชทาน ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่สิบเจ็ดครับ
ครับ สวัสดีครับ กระผมจ่าสิบเอกพลัดสำราญมาก จิตอาสาพระราชทานมณฑลฐานบกที่สิบเจ็ด ศูนย์อำนวยการจิตอาสามณฑลฐานบกที่สิบเจ็ดครับ ครับพี่ชาติครับ วันนี้เราอยู่พื้นที่ไหนครับ
อยู่ในพื้นที่ของตำบลท่าขนุนครับ
ครับแล้ว
โรงโรงเรียนบ้านอู่ล่องนะครับ
โรงเรียนบ้านอูล่องนี่เลยนะครับ
ใช่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้เราจะมาพาผู้ชมไปไหนกัน
เดี๋ยวจะมีโครงการดีๆนะครับโครงการปฏิบัติงานการขับเคลื่อนกิจการมวลชนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ ก็จะมีวันนี้เราก็ได้จัดเตรียมรถโฟร์วีลสามคันนะครับ
อืม เราจะไป
เราจะไปเข้าที่โรงเรียนขนุนขี้นะครับสาขาของโรงเรียนบ้านอู่ล่อง
อืม
โดยเราจัดยานพาหนะหรือรถโฟร์วีลของเราอย่างเดียวนะครับที่ที่ที่เข้าได้
ทำไมต้องเอาโฟร์วีลเข้าไป
เพราะว่าถนนเนี่ยระยะทางสามสิบสี่กิโลนะครับ
ว่า โอ้
แล้วก็เวลาฝนตกมันต้องใช้รถโฟร์วีลนะครับช่วงนี้ใช่ใช่
ช่วงนี้ก็คือเป็นเป็นหน้าฝนนะครับ
หน้าฝนนะครับ
จะมีฝนตกอยู่เอ่อเรื่อยๆนะครับ
ใช่
ดูจากบรรยากาศแล้วบรรยากาศวันนี้เอ่อปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็
ครับ
อากาศน่าจะดีนะครับ เดี๋ยว
ได้ได้ครับ
เอ่อพี่ชาติช่วยเอ่อนำพาท่านผู้ชมไปดูเอ่อรถโฟร์วีลที่ว่านะครับว่าเราเอาอะไรไปเอ่อไปมอบให้กับทางโรงเรียนขนุนขี้นะครับ
ได้ได้ที่ ได้ครับน้องหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูนะครับรถที่เราจะเข้าไปโฟร์วีลทั้งสามคัน
ครับ
นะครับที่บรรทุก
อันนี้เจอเจ้าหน้าที่ละ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่
ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับ ขออนุญาตแนะนำตัวแล้วก็เอ่อวันนี้เราจะไปไหนกัน
ได้ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวก่อนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ
เราเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
พันเอกหญิงดวงฤดีกิติยุทธโยธินค่ะ รองหัวหน้ากลุ่มงานกิจการมวลชนกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับ วันนี้เราจะไปไหนกันครับพี่
วันนี้เหรอ
ครับ
วันนี้ทางกอรมนจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเรามีโครงการนะคะ เป็นโครงการปฏิบัติงานตามแผนงานขับเคลื่อนงานด้านมวลชน ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็เนี่ยที่เราอยู่ตรงนี้คือโรงเรียนบ้านอูล่องนะคะ เขาก็จะมีโรงเรียนสาขาที่จะต้องเดินทางเข้าไปอีกประมาณสามสิบกว่ากิโล เพราะฉะนั้นเนี่ยรถเนี่ยจะเห็นสภาพ
ดูสภาพ ดูสภาพนะครับ
คือถ้าไปรถธรรมดานี่อันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อมีท่านที่สนใจนะอยากจะมาร่วมกิจกรรมต่อไปในโอกาสต่อไปว่ามามอบของมอบอะไรเนี่ยก็จะต้องใช้โฟร์วิวสักนิดนึงนะคะหรือประสานทางผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้นะคะเราก็เตรียมของเตรียมอะไรขึ้นกันไป
ที่จะเข้าไป วันนี้เราไปกี่คันครับพี่
กี่คันนี่ล่ะเราต้องยุบลงรถกันเหลือแค่ได้แค่ประมาณสักสามสี่
เอาของไปให้ได้มาก
สามคัน
คัน
ที่สุด
นะครับ
ก็ไปให้ได้มากที่สุดค่ะแล้วก็จะไปเลี้ยงอาหารกลาง
อ๋อ
ครับ
วันกันที่โรงเรียนสาขาบ้านขนุนคลี่ข้างใน
แล้วแล้ววันนี้เราเอาสิ่งของอุปกรณ์อะไรไปบ้างครับ
ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ไปเลี้ยงอาหารกลางวันเลี้ยงขนมเด็กๆแล้วก็จะมีไปนะคะก็ได้รับความกรุณาจากท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนะคะท่านพันเอกสัตวัฒน์อินกงค่ะ
ครับ ครับ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับ
ใช่ใช่
ให้สำหรับเด็กนักเรียนที่อยู่ทุรกันดารที่ห่างไกล
ดีมากดีมาก
ใช่ในพื้นที่ตรงนั้นนะคือถ้าหน้าฝนปั๊บเนี่ยเราก็จะคล้ายๆเหมือนขาดการติดต่อกันแล้วก็จะสังเกตได้จาก
ครับครับ
เดี๋ยว
สภาพ
ลองพาไปดูหน่อยว่าพี่มีอะไรไป
ได้
มี
ให้ไปให้
ได้ได้ค่ะ
มีอะไรบ้างครับอ่าอ่า
ให้ดูบ้างครับ
ได้ค่ะตรงนี้เริ่มจากตรงนี้เลยเนาะเรามี
อันนี้อะไรครับ
ครับ
เรามีเสื้อผ้าเด็กๆนะคะเรามีเสื้อผ้าเด็กๆสำหรับเด็กเด็กน้อยเลยนะคะแล้วก็มีหนังสือหนังสือเป็นพวกหนังสือการ์ตูนก็ได้นะคะเด็กก็จะชอบอ่านเพราะว่าไว้พักผ่อนไว้พักผ่อนสมองนะคะ
อ่าฮะครับ
ครับ
ไอศครีมค่ะเราต้องสั่งเข้าไปนะคะเราต้องสั่งเข้าไปนะคะนี่ก็เป็นตู้แช่ของอาหารของสด
อ๋อ ครับ ก็ถือว่าถ้าเด็กได้ชิมไอติมแล้วก็น่าจะชื่นใจนะครับ
รอกันเลยล่ะค่ะพอรู้ข่าวว่ามีไอศครีมมาเนี่ย
ครับครับ ครับครับแล้วคันนี้แหละครับ
ค่ะ ตรงนี้จะเป็นเสื้อผ้าค่ะแล้วก็จะเป็นชุดเครื่องหนาวตุ๊กตานะคะก็จะมีตุ๊กตาไปให้เขาด้วยนะคะแล้วก็มีเสื้อกันหนาวไปอันนี้เราก็ทางเจ้าหน้าที่ของกอรมนจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยเราก็จะมีการคัดก่อนคัดสภาพให้ให้สามารถใช้ได้ใช้งานได้เลยอ่ะก็เอาเตรียมไปให้น้องๆเขาแล้วก็เตรียมไปให้ถ้าเป็นสภาพตัวใหญ่หน่อยก็จะเป็นผู้ปกครองนะคะที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
อ๋อครับ
คันแรก
ครับเดี๋ยวไปดูคันแรกกันบ้างครับ
คันแรก
คันแรกนี่
ก็ก็ก็ถือว่าเยอะนะ
เป็นเครื่องเสียงเป็นอะไร
อันนี้น่าจะเป็นเครื่องเสียงเจ้าหน้าที่
ไปนันทนาการ
แล้วครับ
ใช่ค่ะไป
มีกิจกรรม
อ๋อ
มีกิจกรรมสันทนาการค่ะเราไปเราไปเล่นกันแล้วก็จะมีอ่าอันนี้พี่
นันทนาการ อ๋อสันทนาการ ครับนี่อะไรเอ่ย
ท่าน อาจารย์สรรเสริญสุนทรทยาภิรมย์ท่านก็นำกระเป๋ากระเป๋าเป้
เป้นักเรียนใส่หนังสือ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช้ใส่หนังสือส่วนหนึ่ง
ครับครับนักเรียนที่นู่นประมาณกี่คนนะ
นี่ปริมาณมากพอสมควร ร้อยกว่าคน
ร้อยเลยเหรอครับ
ค่ะค่ะที่นู่นร้อยกว่าคน
ครับครับครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องให้ต้องถามผู้อำนวยการให้ดูอีกทีว่าประมาณเท่าไหร่นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับครับได้ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวเราอ่าเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดูหน้างาน
ได้ได้เดี๋ยวเราไปดูข้างใน
ครับ
หน้า
เนาะ
งั้น
งานข้างใน
อ่า
เดี๋ยวเราจะได้
ว่าจะสนุกขนาดไหน
อ่า
นะครับ
เราต้องรักษาตัวไปให้พ้นก่อนสามสิบกิโลเนี่ย
เดี๋ยว ครับ
ครับพี่ครับพี่เอาขั้นต้นขั้นนี้ก่อนขั้น
นะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ต้นนี้ก่อนพี่
มากค่ะ
ขอบคุณครับ
ชาติเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขั้นต้นแค่นี้ก่อนครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสนน้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้ นำสายทานนำใจไหลไปทั่วแดน
พร้อมเสียสละจิตอาสาเราภาคภูมิใจ
พร้อมที่จะให้โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน
ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน
น้ำใจไม่เคยขาดแคลนเราจิตอาสา
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้
ด้วยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา
เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
เป็นพลังนำพาสู่ความสุขใจ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดทำดี ปรารถนาให้โลกนี้น่าอยู่สดใส ช่วยกันทำเพื่อส่วนรวมเท่าที่มีเท่าที่ทำไว้
น้องหนึ่งตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงเรียนอู่ล่อง
เรียนบ้านอู่ล่อง
ใช่ห้องเรียนชั่วคราวบ้านขนุนขี้
ครับ
สาขาขนุนขี้นะครับที่ที่ระยะทางที่เราเดินนั่งรถมา
เวลาเท่าไหร่ครับใช้เวลาเท่าไหร่
ใช้เวลาคือชั่วโมงหนึ่งนะ
เป็นชั่วโมงนะครับ
ใช่สาม
แล้วก็เส้นทางค่อนข้างกันดารยากลำบาก
สามสามสามสิบเจ็ดกิโลนะที่เราเข้ามานะ
สามสิบเจ็ดจะใช้เวลา
ใช่ใช่นานนานมากนะฮะ
พูดถึงว่าเรามาถึงตรงนี้แล้วเราไปไงต่อครับพี่
เดี๋ยวต่อไปเราก็จะได้ไปชมกิจกรรมดีๆทางกรมนจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ ก็จะมีนักเรียนแล้วก็มีรองผอกรมน ของเราตอนนี้กำลังดำเนินการกิจกรรมดีๆของเราอ่ะเดี๋ยว
ช่วยนำไป
พาท่านผู้ชมมาด้วยนะครับรับชม
ยกมือ เอามือลงทหารเป็นนะครับผู้ชายผู้หญิงตำรวจด้วยนะครับอยู่ด้วยผู้ชายผู้หญิงตอนนี้อาจจะเขินไม่กล้ายก
ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับ
ทหารหน้าตาดีๆตำรวจหน้าตาดีๆมากันไม่กล้ายก
ก็จะมีรองกรมนจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ
กำลังแนะนำกำลัง
แล้วต่อไป
ใช่ใช่
แนะนำนักเรียน
จะเล่าให้ฟังวันนี้กลับไปบ้านอาจ
ใช่
ว่า
จะคิดอยากจะเป็นทหารก็ไม่อยากเป็นทหารไม่อยากเป็นตำรวจเพราะอยากเป็น
หนทางโรงเรียนของเราตอนนี้ นะ ถือว่าระยะทางนี้ทุรกันดารมากที่เราเข้ามาดีนะ
ครูใช่ไหมครับใครอยากเป็นครูยกมือ
วันนี้อากาศ
อ่าแล้วตกลงอยากเป็นอะไร
ยังมีแดดแต่ถ้าฝนตกเนี่ย
ด้านด้านเด็กโตอยาก
ก็จะมี
ถือว่า
จะเป็นอะไรกันหรือ
มอบของ
มีมี
ยังหาตัวตน
มีมอบความเป็นพวก
ใช่
ไม่เจอ
กระเป๋า
ใช่
นะครับก็ไม่เป็นไรเอา
มีกระเป๋า
อุปกรณ์การเรียนใช่
มือลงครับ
ใช่มี
ไหมครับพี่
เดี๋ยวกลับไปอีกนิดนึง
ปากกา
อืม
นะครับแล้วก็เสื้อผ้า
เดี๋ยวเจอทหารเจอตำรวจเจอคุณครู
เสื้อผ้าด้วยเสื้อชุด
อ่า
มา
นักเรียน
พูดคุยกับพวกเรานะครับเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยอนาคตจะอยาก
ให้ให้แก่กับ นักเรียนที่นี่นะครับ ที่ห่างไกล
นะครับ อาจจะไม่อยากเป็นทหารไม่อยากเป็นตำรวจไม่อยากเป็นคุณครูนะครับจริงๆเป็นอะไรก็ได้แล้วก็ ต่อไปนะก็ขอให้เป็นเด็กที่ดีนะของพ่อแม่นะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะครับเชื่อฟังครูบาอาจารย์นะตามที่ลุงได้แนะนำไปนะครับก็ ส่วนของโครงการอื่นๆนะที่เราจะมาทำกันในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเป็นไปตามขั้นตอนตามจังหวะต่อไปนะครับนะเช้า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 วันนี้ไม่ต้องเรียนเนี่ยดีไหม ไม่ดีใช่ไหมส่วนใหญ่ไปถามหลายโรงเรียนตอบว่าดีแต่อันนี้ตอบว่าไม่ดีไม่ดีไม่เป็นไรอันนี้ถือถือว่าเป็นการเรียน อีกหลักสูตรหนึ่งแล้วกันนะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเรียนเรื่องของการ รักรักประเทศชาติเรื่องเรื่องของการปลูกฝังให้มีความรักมีความกตัญญูกตเวทีต่อต่อประเทศชาติของเรานะครับประเทศชาติเราเนี่ยตั้งมาหลายร้อยปีแล้วนะครับก็มีบรรพบุรุษของเรานะที่เคยท่องไว้เอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้ก่อนที่จะรวมเป็นชาติเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับในพื้นที่นะมันต้องมีการมีฝ่ายที่จะมายึดแย่งยึดดินแดนฝ่ายที่จะต้องรักษาดินแดนที่เราอยู่กันได้ณวันนี้ก็มีบรรพบุรุษของเรานี่แหละนะครับปู่ของปู่ของปู่ของปู่นี่แหละนะครับนะช่วยกันดูแลจนเป็นผืนแผ่นดินให้เราอยู่อาศัยนะทุกวันนี้ไม่ต้องลำบากเดือดร้อนเหมือนอีกหลายๆประเทศนะครับที่เขาจะต้องหลบหนีภัยจากการสู้รบนะครับมีปัญหาเรื่องในพื้นที่ในประเทศชาติบ้านเมืองเขานะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่กันณที่นี้อยู่กันอย่างมีความสุขแล้วนะครับเราอยู่ในประเทศไทยอย่างมีความสุขกันไหมมีไหมครับ มีตอบดังๆอยู่ในประเทศไทยอย่างมีความสุขไหมครับ อ่า เราอยู่นะอย่างมีความสุขแล้วนะครับเราก็ต้องคิดที่จะทำความดีให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเรานะครับวันนี้นะมีบทเพลงที่พวกเราฝึกร้องกันมาแล้วใช่ไหม มานำเสนอบทเพลงนี้นะครับจะเป็นบทเพลงที่ มันจะสื่อนะถึงความรักชาติอยากจะให้พวกเราฟังแล้วก็ร้องแล้วก็คิดตามนะครับเป็นบทเพลงที่ดีนะบทเพลงหนึ่งนะครับอ่ะลุงนะก็พูดให้กับพวกเราฟังนะสั้นๆสั้นไหมครับไม่ยาวมากนะอ่าแล้วเดี๋ยวเราร้องเพลงกันแล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันนะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมอะไรอื่นๆร่วมกันต่อจากนี้นะครับ
ร้องเพลงนะลูก มีรางวัลแจก
อืม
มีคำถามเธอเป็นชนชาติใด ก็ของเธอไทย รู้ไหม ลูกหลาน
ร้องดังให้ฟัง
เก่งเก่งเก่งมากเก่งมาก
อ่ะน้องหนึ่งเมื่อกี้เราก็ได้รับชมภาพกิจกรรมแล้วก็พาท่านผู้ชม
มีการมอบของมีการ
ใช่มอบของแล้วก็มีการร้องเพลงหากเธอคือชัยนะครับเดี๋ยวต่อไปลำดับต่อไปเดี๋ยวเราไป
ร้องเพลง ครับ ครับ หาผอ
ผอนะครับผอของโรงเรียนเลย
ครับ ถามความรู้สึกเขา
อ่า
รู้สึกท่าน อ่ะสวัสดีครับท่านผอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสัมภาษณ์แนะนำตัวแล้วก็ ช่วยบอกความรู้สึกที่วันนี้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีมา มามอบมีมีกิจกรรมให้ท่านผอในวันนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสราพรเจริญสุขผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอู่ล่อง ห้องเรียนชั่วคราวบ้านขนุนคลี่ค่ะ
ครับ
ก็มีวันนี้นะคะรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้ต้อนรับทางคณะกอรมนจังหวัดกาญจนบุรีที่ได้มาเติมเต็มความสุขให้กับเด็กๆของโรงเรียน ห้องเรียนชั่วคราวบ้านขนุนคลี่ของเราแห่งนี้นะคะ ค่ะ เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้ รับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงภายในจังหวัดกาญจนบุรีและภายในประเทศของเรานะคะว่า มีการรักษาความมั่นคงบริเวณไหนบ้างเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็มีแรงจูงใจที่ให้เด็กๆได้
หน่วยงานไหน
มองเห็นอนาคตตัวเองว่าต่อไปในอนาคตเด็กๆอยากเป็นทหารหรือเป็นตำรวจ หรือว่ามีส่วนร่วมในการดูแลความมั่นคงภายในประเทศของตนเองได้อย่างไรคะ
ครับ ไม่ทราบว่ามีหน่วยงาน อื่นมาเยี่ยมท่านผอ.บ่อยไหมครับ
ก็มีคณะมูลนิธิต่างๆหรือหน่วยงานทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทางเขื่อนวชิราลงกรณ์แล้วก็ทางผู้นำชุมชนหรือแม้แต่ทางท่าน นายอำเภอนะคะก็ได้มาเข้ามาจัดกิจกรรมมา
มอบของมาตรวจเยี่ยม
มอบของมาตรวจเยี่ยมเด็กๆอยู่สม่ำเสมอค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็จำนวนครูอยู่ที่สาขาขนุนขี้นี้มีจำนวนเท่าไหร่ครับ
จำนวนครูตอนนี้ของเรานะคะประจำการอยู่ห้าท่านด้วยกันนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็นักเรียนล่ะครับ
ก็ นักเรียนนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็จำนวนครูก็ยังไม่เพียงพอกับจำนวนนักเรียนหรือว่าจำนวนชั้นเรียนเพราะว่าเรายังมีจัดควบชั้นเรียนอยู่นะคะครูครูท่านหนึ่งก็รับผิดชอบสองชั้นเรียนอยู่นะคะซึ่งก็ถือว่ามีความ หนักหนาพอสมควรในการที่จะจัดจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับเด็กๆได้ทั่วถึงค่ะ
แล้วถ้าในเวลานักเรียนหรือคุณครูเนี่ยไม่สบายถ้าเหตุฉุกเฉินเนี่ยเราเรามี มาตรการหรือในการช่วยเหลือยังไงครับ
ถ้าเหตุฉุกเฉินถ้าเจ็บป่วยเบื้องต้นนะคะเราก็มีอาคารเรือนพยาบาลนะคะที่สร้างโดยมูลนิธิสุพนิมิตแห่งประเทศไทยให้เรานะคะก็มียาสามัญประจำบ้านเบื้องต้นให้เด็กๆหรือคณะครูเราที่เจ็บป่วยเบื้องต้นเนี่ยได้บรรเทาทุเลาอาการลงไปนะคะหรือว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆรุนแรงเนี่ยเราก็ต้องนำเด็กออกไปยังรพสตบ้านอู่ล่องหรือโรงพยาบาลทองผาภูมิเลยนะคะโดยการเช่าเหมารถไปหรือถ้าไม่มีจริงๆเราก็ตีรถเข้ามารับ
ครับ ครับ
เข้ามารับ
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับ แล้วมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับในที่ว่าที่จะเข้ามาให้การสนับสนุนหรืออะไร
ค่ะก็ขอฝาก นะคะถ้า
ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะคะที่จะเข้ามาเติมเต็มความสุขหรือสนับสนุนด้านการศึกษาให้กับน้องๆได้มีศักยภาพที่ดียิ่งขึ้นนะคะก็ ติดต่อได้ที่ผอ.สราพรเจริญสุขนะคะโรงเรียนบ้านอู่ร่อง เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สอง ค่ะ
ครับ ครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมต่อไปก็คือ
ครับ
คือเลี้ยงอาหารกลางวันและไอศกรีมนักเรียนค่ะ
ครับ
ครับผมครับ
อืมได้ได้
ส่วนส่วนในเรื่องกิจกรรมการมอบของอะไรนี้ท่านผอเป็นพอใจไหมครับในในเรื่องกิจกรรมที่ว่า
นั้น
มาช่วยในในเรื่องที่ว่านักเรียนขาดแคลน
ค่ะ ค่ะ
พวกเครื่องแบบพวกพวกกระเป๋าอะไรอย่างนี้
เครื่องแบบกระเป๋าเสื้อผ้าเอ้ยกระเป๋านักเรียนเนี่ยถือว่า ก็มีส่วนสำคัญเลยเพราะว่าเด็กๆก็บางคนก็ใช้แบบเก่ามากหรือซิปแตกซิปรูดอะไรเงี้ยนะคะ
อืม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 
กันน้ำกันฝนก็ไม่ไม่ค่อยได
ไม่ค่อยดีนั้กนะครับครับ
ใช่ ค่ะ
โอเคครับ
สมุดหนังสือบวม
<laughs> ครับ
<laughs> ก็ถือว่า มีความสำคัญความจำเป็นกับเด็กจริงอย่างแท้จริงนะคะก็ต้องขอบคุณทางคณะ
ครับ ครับ ครับพี่ชา ครับ
ครับ
นะคะ
ครับพี่ชามีอะไรเพิ่ม
ค่ะ
นั้นก็สำหรับนะครับวันนี้ก็กิจกรรมดีๆก็ขอขอบคุณนะครับทางท่านผอ.นะครับ
เติมไหม ครับผอ
ค่ะ
โรงเรียน ครับ
โรงเรียนบ้านอู่ล่องนะครับ
ครับ
ครับวันนี้ขอบคุณ
ค่ะค่
นั้นขอบคุณครับ
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมและเชิญชวนให้ทุกคนมีส่วนร่วม ในการทำความดีพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวมมีจิตอาสาและมีจิตเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเสียสละอุทิศตนทำความดีเพื่อส่วนรวมทั้งนี้จึงเป็นที่มาของโครงการจิตอาสาพระราชทานและเป็นแนวทาง วัตถุประสงค์ของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานที่จะกระตุ้นและส่งเสริมให้ทุกคนช่วยกันทำความดีเพื่อสังคมต่อไป หากท่านต้องการ ความช่วยเหลือจิตอาสาพระราชทาน ช่วยได้ หนึ่ง คอมเมนต์ร้องทุกข์ใต้โพสต์ สอง ข้อความผ่านแชท message สาม ขอความช่วยเหลือผ่านไลฟ์สด สี่ ทางสายด่วน หนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code
ครับ ครับศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ด ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการ หากท่านพบเห็นปัญหาในพื้นที่หรือความเดือดร้อน และต้องการความช่วยเหลือสามารถแจ้งผ่านมายังเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้ทันทีทางเราพร้อมเป็นพร้อมเป็นสื่อกลางในการรวบรวมปัญหาและประสานความช่วยเหลือ ในการช่วยเหลือไปยังพื้นที่จิตอาสานะครับ เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไปสุดท้ายนี้ร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเราร่วมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สนับสนุนงานจิตอาสาผ่านทางโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ